ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้วันนี้จะพามารู้จักกับสี่สาขาเด่นๆของมหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ เริ่มกันที่คณะบริหารธุรกิจที่น้องๆสาขาการตลาดมาพร้อมกับร้านค้าจำลองสร้างสรรค์คิดแผนธุรกิจของตนเองเพื่อตอบสนองการตลาดสมัยใหม่
อาม่าชูชิร้านนี้ผัดกะเพราจานใหญ่
ส่วนกลุ่มนี้คือสาขาการท่องเที่ยวที่มาพร้อมคำแนะนำเรื่องการบริหารพื้นที่ในส่วนต่างๆของสนามบิน ส่วนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพร้อมรูปแบบการขนส่งทางโลจิสติกที่หลากหลาย
การเดินทางทางเรือครับ
และเครื่องตากแห้งถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์จากสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ
ที่เอาไว้ครับจะหมุนตามแสงอาทิตย์นะครับ
อยากถามน้องๆว่าเรื่องของเพศศึกษาในยุคนี้เนี่ยควรเป็นเรื่องเปิดเผยหรือปิดไว้แบบไหนจะดีกว่ากันค่ะ
พูดถึงเรื่องของเพศศึกษา
ครับผม
อย่างตีใหญ่เนี่ยมีความเรียกว่า สนใจเรื่องเพศตอนอายุสักเท่าไหร่ครับ
ตอนปสองครับ
ปสอง
อ่า
วัยนั้นเลย
วัยรุ่นเลย
ครับผม
มีความสนใจอยากจะรู้เรื่องตอนนั้นคือคำถามแรกที่คิดมันคืออะไร
อ้าวเรื่องอะไรคะ
เรื่องคือเขาสอดใส่กันตรงไหนครับ
โอ้ฮะแปดขวบตอนนั้นอยากรู้แล้วสอดใส่ไงเลยครับผม
ครับผม
ถามคุณครู ไหวไหม น้องมิวเดี๋ยวเล่นบทเป็นคุณครูพี่หน่อย
จากที่เราเป็นเด็กเล็กๆไม่ได้รู้อีโนอีเนอะไรเราก็เริ่มที่จะมีฮอร์โมนเราก็เริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมันก็มีคำถามเกิดขึ้นมามากมายในหัวเราโดยเราไม่มีคำตอบ เตียครับช่วยย้อนเวลากลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ในบรรยากาศโรงเรียนประถม แล้วก็เดินผ่านคุณครูเป็นคุณครูอะไรครับตอนนั้น
เป็นครูเพศเป็นครูสุขาศึกษาครับ
Action
สวัสดีครับคุณครูเออคือผมอยากจะรู้ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคือตอนเขาจะมีอะไรกันเขาใส่กันตรงไหนครับผมสอดใส่กันตรงไหนครับ
ในฐานะคุณครูที่มีความรู้มากมาย อยากอธิบายเรื่องนี้ให้กับเด็กแปดขวบได้เข้าใจ โดยที่ไม่ได้เกินเส้นอันละเอียดอ่อนของจิตใจเด็กจนเกินไปคุณครูจะตอบว่าอะไรครับ
มันยังไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรู้ เรายังเด็กเกินไปเอาไว้เราโตกว่านี้อีกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เรื่องเอง
ตอนนั้นคุณครูตอบว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าให้ลองไปสอบถามพ่อแม่ดู
อ๋อก็คือ
อ๋อ
กลับมาหาคุณแม่ที่บ้านคำถามที่ถามไปคือ
แม่ครับ ผมไปถามอาจารย์มาว่าการที่ผู้หญิงกับผู้ชายจะมีอะไรกันคือใส่กันที่ไหนแต่อาจารย์เขาไม่บอกผมเลยผมเลยอยากจะถามแม่เหมือนกับที่ผมถามครูแหละครับว่า
ใส่กันที่ไหน
ใช่ครับ
ในฐานะแม่ที่ห่วงใยจิตใจของลูก
อืม
แปดขวบที่น่ารักและไร้เดียงสา
วัยอยากรู้อยากเห็นมากๆ
คุณแม่เลยตอบกลับไปว่า
ลองไปถามพ่อดูแม่ก็
อ๋อเป็นลูกโซ่เลยนะคะ
พี่ต้องไปหาคุณพ่อมาอีกเลยครับเนี่ยเรื่องนี้มันจะจบยังไงสุดท้ายแล้วตอนที่ไปถามที่บ้านเนี่ยที่บ้านให้คำตอบมาไงครับตีใหญ่
ก็เขาบอกว่ารอให้โตกว่านี้แล้วเขาค่อยมาบอกอีกที
เรารู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกสงสัยต่อไปนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม
อ่า
อืมก็ยังอยากรู้เนาะ
ก็
ใช่ครับ
อยากหาคำตอบ
อันนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยในสังคมของเราเพราะฉะนั้นในมุมมองของตีใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยอยากจะถามคำถามนี้หน่อย
ความรู้เรื่องเพศศึกษาคิดว่ายุคนี้เนี่ยควรจะเปิดเผยหรือว่าปิดเอาไว้คะ
ควรเปิดครับผม
เปิดเผยนะคะ
เปิดเผยอ้าวปรบมือตีใหญ่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องจอยตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราจำได้ไหมว่าเรามีความแบบอยากรู้เรื่องเพศเนี่ยตอนวัยสักประมาณเท่าไหร่
มหนึ่งแล้วค่ะ
มหนึ่งนี่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบสามค่ะ
สิบสามก็เรียกว่าเป็นวัยแบบวัยกำลังกำลังพอดีนะตอนนั้นเราอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะจอย
ก็เห็นเพื่อนไปไปมีอะไรกับผู้ชาย
แล้วตอนนั้นคำถามที่เรามีในใจคืออะไรอ่ะ
ไปที่ไหน
อ๋อคือแกไปไหน
ใช่
อ่า
ไปด้วย
ทำไมไม่ชวน
ไปไหนทำไมไม่ชวนก็คือไปที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูไปหาความรู้นี่มาจากไหนไปคุยกับใครถามใคร
ก็ไปฟ้องฟ้องพ่อแม่เพื่อน
เป็นเพื่อนที่รักเพื่อนมาก
หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหนูไปฟ้องแม่เพื่อนว่าไงคะ
ก็บอกว่าหนูเห็นเขาไปกับคนนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วคุณแม่ว่าไง
ใช่ เขาก็บอกว่าเขาก็คงเรียกลูกเขาคุยแล้ว
อ่าก็คือเป็นห่วงนะฮะแล้วทุกวันนี้หนูยังเป็นเพื่อนกับเพื่อนคนนั้นอยู่ไหมคะ
เป็นค่ะแต่แต่ตอนนี้เพื่อนมีลูกไปแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อไม่รู้ไปแล้ว
อยากฟังเสียงโหวตของน้องๆทุกคนที่นี่ค่ะว่าคิดเห็นยังไงนะคะว่าเรื่องเพศศึกษาในวัยนี้วัยเราควรเปิดเผยหรือว่าปิดเอาไว้มากกว่าค่ะ ใครที่คิดว่าควรเปิดเผยได้แล้วคะ
ใครคิดว่ายังไม่พร้อมปิดไว้ก่อนชูมือหน่อยครับ
ความรู้เรื่องเพศศึกษาในยุคนี้ควรเปิดหรือปิด น้องๆพร้อมใจกันลงความเห็นว่าต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เลิฟติวเตอร์ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจไหมครับ
น้องๆแถวนี้อายุเฉลี่ยประมาณยี่สิบปีครับ ยี่สิบปีคือชูรักชูรสเกิดมาพอดีเลยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าน้องๆได้รับอิทธิพลจากการที่พวกเราให้ความรู้ทางด้านเพศศึกษาไม่ใช่ชูรักชูรสอย่างเดียวทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมอนามัยทางภาคเอกชนแพทย์อะไรต่างๆก็ทำมาถามว่าเราทำพวกนั้นมาทำไมทำเพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้องเพื่อเยาวชนและคนในประเทศสามารถนำไปใช้ได้โดยที่ไม่โดนคนที่มุ่งร้ายหรือไม่หวังดีหลอกลวงให้น้องๆไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เราจะต้องทราบครับ ทุกคนเกิดมาไม่ใช่เด็กๆหรอกผู้ใหญ่ก็เหมือนกันอยากรู้อยากเห็นอยากลองใครว่าอะไรไม่ดีก็ขอลองซะก่อนแต่การจะให้ความรู้ทางด้านเพศศึกษานั้นอยากจะฝากทุกคนรวมทั้งน้องๆด้วยว่าเราต้องเรียนรู้ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่จะไปใช้ในชีวิตนะครับยกตัวอย่างถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายสักคนหนึ่ง เราต้องเรียนรู้ศึกษาความเป็นเพศชายเพศหญิงซึ่งคิดไม่เหมือนกันเรื่องความรักก็เหมือนกันเพราะผู้ชายนึกถึงความรักปั๊บเนี่ยนะความรักผู้ชายเนี่ยมันไม่ใช่ intimacy นะมันไม่ใช่โรแมนติกนะมัน erotic คิดทีไรก็อยากจะที่ตะกี้เขาถามมาตั้งอายุแปดขวบอะอยากจะรู้ว่ามันจะไปยังไงกันแล้วนะเออแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยพอนึกถึงความรักอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆใกล้ชิดจับแขนหน่อยสิจ๊ะพูดหน่อยสิจ๊ะทำไมไม่อยู่ด้วยกันตอนฝนพรำๆพูดจาเพราะๆคุณพรำปั๊บเขาลุยคุณเลย เห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในแง่ความปลอดภัยขณะเดียวกันเนี่ยพอเราเริ่มแต่งงานแต่งการไปเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอย่างไรผู้หญิงก่อนจะแต่งงานผู้หญิงก็มองไปเรื่อยไม่ค่อยว่าอะไรหรอกสังเกตตอนเป็นแฟนเขาก็ไม่ว่าเขาก็พูดโน่นพูดนี่หรือพูดนิดๆหน่อยๆแต่พอแต่งงานแล้วจะเอาเรื่องดูอย่างคนนี้สิเนาะ นี่ทำไมทำแบบนี้ ทำอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่เขาอยากจะทำอะไรให้มัน shortcut อะเร็วๆพูดจบไปเลยจะได้อยู่ด้วยกันแต่ผู้ชายไม่มองแบบนั้นอะมองนี่ทำไมมาบังคับฉันอะไรอะไรต่างๆฉันก็เกิดเรื่องงั้นถ้าเกิดเราเรียนเพศศึกษาก็คือ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพศศึกษาไม่ได้เป็นเรื่องการมีกิจกรรมทางเพศที่ผู้ชายผู้หญิงหรือผู้ชายชายผู้หญิงผู้หญิงที่ทำได้ออกต่างอะไรอะไรทั้งหลายนั่นเลยนั้นการสอนเพศศึกษาจึงทำให้พวกเราปลอดภัยจากการโดนหลอกลวงโดยใช้เรื่องเพศมาหลอกครับพี่ภูมิพี่โน้ต
รักคืออะไร